I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ ต้องเอาให้ได้เอริกเทนฮาก list แข้งเป้าหมายแมนยูไนเต็ดรายที่ 2 กับรายที่ 3 นะครับ ค่าตัวรวมกันเกิน 4,000 ล้าน เอริกเทนฮากกุนซือของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลักดันให้สโมสรคว้าตัวแข้งรายที่ 2 และ 3 อย่างด่วนๆนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ วันที่ 6 กรกฎาคม ความเคลื่อนไหวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งเปิดตัวเมสันเมาส์มาร่วมทีมด้วยค่าตัว 60 ล้านปอนด์รวม add-on ด้วยสัญญายาว 5 ปี พร้อมรับค่าเหนื่อย 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เป็นแข้งขาเข้ารายแรกนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามเอริกเทนฮากกุนซือปีศาจแดง ได้ list แข้งเป้าหมายต่อไป 2 คน ที่ต้องคว้าตัวมาร่วมทีมก็คือรัสมุสฮอยลุนกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กของอาตาลันตาและอังเดโอนาน่านายทวารอินเตอร์มิลานเข้ามาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดให้ได้นะครับตามรายงานล่าสุดจากสกายสปอร์ตสื่อชื่อดังของแดนผู้ดี โดยอาตาลันตาตั้งค่าตัวรัสมุสฮอยลุนเอาไว้ที่ประมาณ 40 ล้านปอนด์แต่ทางทีมปีศาจแดงยื่นข้อเสนอล่าสุดไปที่ 31 ล้านปอนด์จึงถูกปฏิเสธกลับมานะครับขณะที่อินเตอร์มิลานตั้งค่าตัวอังเดโอนาน่าเอาไว้ที่ 50 ล้านปอนด์แต่ทีมปีศาจแดงได้ทำการยื่นข้อเสนอรอบที่ 2 ไปที่จำนวน 45 ล้านปอนด์นะครับซึ่งใกล้เคียงกับราคาที่อินเตอร์มิลานตั้งค่าตัวเอาไว้ ต่อประเด็นดังกล่าว ปีศาจแดงมั่นใจ 45 ล้านปอนด์ตกลงค่าตัวโอนาน่าได้อย่างแน่นอน ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความมั่นใจนะครับและเชื่อว่าข้อเสนอขอซื้อตัวอังเดโอนาน่าที่เพิ่มเป็น 45 ล้านปอนด์นั้น จะได้รับคำตอบตกลงจากอินเตอร์มิลาน ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพยายามอย่างหนักนะครับในการคว้าตัวผู้รักษาประตูคนใหม่ โดยข้อเสนอสัญญาฉบับแรกขอซื้อตัวอังเดโอนาน่าที่ 35 ล้านปอนด์นั้นถูกปฏิเสธกลับมาแล้ว โดยอินเตอร์มิลานตั้งค่าตัวเอาไว้ที่ 50 ล้านปอนด์สกายสปอร์ตสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้รายงานว่าทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและงูใหญ่อินเตอร์มิลานกำลังเจรจาขั้นสูงของดิวโอนาน่าและหวังว่าจะหาทางประนีประนอมจนได้บทสรุปค่าตัวโอนาน่าซึ่งจะเป็นผลดีกับทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะตอนนี้ผู้รักษาประตูชาวแคเมรูนใจลอยอยู่ที่โอลด์แทฟฟอร์ดแล้ว โดยรายงานได้ระบุว่าข้อเสนอฉบับต่อไปของแมนยูไนเต็ดที่เพิ่มตัวเลขขึ้นมาเป็น 45 ล้านปอนด์ซึ่งแยกเป็นเงินก้อนการันตีอยู่ที่ 40 ล้านปอนด์และส่วนเสริมอีก 5 ล้านปอนด์นะครับมีโอกาสสูงที่จะได้รับการตอบตกลงจากอินเตอร์มิลานและล่าสุดนะครับโอนาน่าโพสต์เป็นในลาอินเตอร์หลังแมนยูไนเต็ดพร้อมยื่นข้อเสนอตัวเลขให้ใหม่ หลังจากที่แมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอตัวเลข 45 ล้านปอนด์ล่าสุดนะครับนายด่านชาวแคเมรูนวัย 21 ปี ได้โพสต์รูปคนสวมรองเท้าแตะข้างหนึ่งและรองเท้าดีไซน์หรูอีกหนึ่งข้างลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับพร้อมเขียนข้อความว่าทุกชีวิตมีเรื่องราวและทุกเรื่องราวมีจุดจบขณะที่ทอล์กสปอร์ตสื่อเมืองผู้ดีได้รายงานตรงกันว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นเพิ่มข้อเสนอใหม่ให้กับอินเตอร์มิลานได้พิจารณาแล้วเช่นเดียวกับจานลูก้าดิมาซิโอนักข่าวแวดวงตลาดลูกหนังของสกายสปอร์ตก็มองว่าปีศาจแดงอัพตัวเลขให้เป็น45ล้านปอนด์ซึ่งทางอินเตอร์มิลานต้องการที่จะหาเงินเข้าสู่สโมสรโดยการขายโอนาน่าจะสร้างผลกำไรมหาศาลให้กับทีมงูใหญ่หลังจากที่ย้ายมาร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวเมื่อปีที่แล้วนะครับอย่างไรก็ตามอินเตอร์มิลานต้องการขีดเส้นตายการย้ายทีมไม่เกินวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ขณะที่ผู้รักษาประตูชาวแคเมรูนจะกลับมารายงานตัวปีซีซั่นในวันที่ 13 กรกฎาคมด้านปีเอโลผู้อำนวยการกีฬาของอินเตอร์มิลานก็ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสนะครับที่แมนยูไนเต็ดจะซื้อโอนาน่าเพียงแต่ต้องยื่นข้อเสนอให้โดนใจพวกตนเท่านั้นก็ไม่น่าจะพลาดแล้วนะครับสำหรับดีลของโอนาน่าน่าจะจบที่ 45 ล้านปอนด์แล้วนะครับเพราะเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าอินเตอร์มิลานตั้งเอาไว้เพียงแค่ 5 ล้านปอนด์เท่านั้นถ้าไม่ลดให้ 5 ล้านปอนด์ก็ถือว่าใจดำสุดๆนะครับสำหรับอินเตอร์มิลานแฟนปีศาจแดงได้เฮดีล 2 อย่างแน่นอนแอดมิน confirm ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับกดดันหนักผู้ถือหุ้นแมนยูไนเต็ดชี้ชัดชื่อกลุ่มทุนที่เกลเซอร์ควรขายให้ในช่วงซัมเมอร์นี้มีรายงานว่าผู้ถือหุ้นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำการบีบให้ตระกูลเกลเซอร์ขายสโมสรปีศาจแดงให้กับกลุ่มทุนจากกาตาร์วันที่ 6 กรกฎาคมความเคลื่อนไหวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่การขายสโมสรของตระกูลเกลเซอร์ยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามว่าจะจบลงอย่างไรหลังประกาศขายตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2022 แต่ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้นะครับโดยก่อนหน้านี้ซิดยัสซิมบินฮามัดอันธานีกลุ่มทุนจากกาตาร์ตัดสินใจยื่นข้อเสนอเทคโอเวอร์ปีศาจแดงรอบที่ 6 นะครับด้วยจำนวนเงิน 6,000 ล้านปอนด์โดยหวังเข้ามาบริหารสโมสรชนิด 100% อย่างไรก็ตามเดลี่สตาร์สื่ออังกฤษได้รายงานว่าผู้ถือหุ้นของสโมสรกดดันให้2พี่น้องตระกูลเกลเซอร์ตอบรับข้อเสนอของท่านซีดยัสซิมบินฮามัดอันธานีแต่หนึ่งในคู่แข่งก็ยังมีเซอร์จิมเลดคลิปกลุ่มทุนจากเกาะอังกฤษที่ตกเป็นข่าวขอซื้อปีศาจแดง 6,000 ล้านปอนด์เช่นเดียวกันเดวิดเฮลเรียนักข่าวสายเศรษฐกิจของบูมเบิร์กได้รายงานว่าผมได้รับจากที่ปรึกษาของแมนยูไนเต็ดว่าการเสนอราคาของเขายังไม่มากพอที่จะซื้อแมนยูไนเต็ดได้แต่ก็มีรายงานออกมาว่าผู้ถือหุ้นหลายคนของปีศาจแดงนะครับกำลังกดดันอย่างหนักให้ตระกูลเกลเซอร์เร่งขายทีมให้กับกลุ่มทุนจากกาตาร์เสียทีดูแล้วผู้ถือหุ้นคนอื่นน่าจะอยากขายทีมกันแล้วนะครับก็จะเหลือแค่โจเอลกับอับรามเกลเซอร์เท่านั้นนะครับที่ยังคงดึงเวลาที่จะอยู่กับแมนยูไนเต็ดต่อไป ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับ เคนขู่รอย้ายฟรีปีหน้าหากเลวี่ยังโกงปีศาจแดง แฮร์รี่เคนกัปตันทีมชาติอังกฤษเตรียมขู่อำลาท็อตแนมฮอตสเปอร์แบบฟรีๆในปีหน้าแล้วนะครับ เพื่อเป็นการกดดันย้ายไปเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้เดลี่เอ็กเพรสสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้รายงานว่าเคนปรารถนาที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนยูไนเต็ดในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ และพร้อมที่จะขู่แดนนี่เลวี่ประธานสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ว่าอาจจะต้องเสียเขาไปแบบไม่มีค่าตัวหลังหมดสัญญาในปีหน้าหากยังคงตั้งค่าตัวสูงเกินจริง ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เคยยื่นข้อเสนอจำนวน 80 ล้านปอนด์นะครับเพื่อขอซื้อแฮร์รี่เคนไปแล้ว แต่ถูกท็อตแนมฮอตสเปอร์ตอบปฏิเสธกลับมาโดยทันที เพราะตั้งค่าตัวเอาไว้อย่างต่ำที่ 100 ล้านปอนด์สำหรับกองหน้าเจ้าของสถิติดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสร แม้ปีศาจแดงถูกคาดการณ์ว่าจะปรับปรุงข้อเสนอ และยื่นไปให้ทางท็อตแนมฮอตสเปอร์พิจารณาใหม่ แต่ถึงอย่างไรแล้วนะครับตัวเลขค่าตัวของแฮร์รี่เคนในข้อเสนอครั้งใหม่ก็ไม่น่าจะถึง 100 ล้านปอนด์อยู่ดี เมื่อถูกอ้างอิงจากอายุของนักเตะและสัญญากับต้นสังกัดที่เหลือเพียงอีก1ปีเท่านั้น ด้านแฮร์รี่เคนพร้อมเต็มที่นะครับที่จะย้ายไปสวมชุดปีศาจแดงในฤดูกาลหน้า เพราะก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยว่ากองหน้าวัย 29 ปี ต้องการไล่ล่าความสำเร็จกับสโมสรใหม่ในฤดูกาลหน้า ทั้งนี้นะครับสเปอร์มีความเสี่ยงสูงที่จะไม่มีแฮร์รี่เคนอยู่ในชุด pre-season ที่จะออกเดินทางในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนี้ โดยเตะเกมแรกที่ออสเตรเลียนะครับพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเกมที่ 2 เตะที่ไทยนะครับพบกับเลสเตอร์ซิตี้และเกมที่ 3 ที่สิงคโปร์พบกับโรม่าสำหรับใครที่จะไปดูแฮร์รี่เคนที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับอาจจะต้องผิดหวังนะครับเพราะแฮร์รี่เคนอาจจะไม่ได้ร่วมทัวร์กับทีม ปิดท้ายกันที่ผีปวดตับแม็กควายค่าเหนื่อยอัพเรหลังลำบากเดอะการ์เดียนสื่อเมืองผู้ดีได้รายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบความยากลำบากในการปล่อยตัวแฮร์รี่แม็กควายกัปตันทีมมากเข้าไปอีก หลังนักเตะได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นตามเงื่อนไข หลังจบอันดับ 3 บนตารางพรีเมียร์ลีกพร้อมตีตั๋วไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าทำให้มีข่าวว่าแม็กควายได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นค่อนข้างมาก เช่นเดียวกับเพื่อนร่วมทัพรายอื่นๆ นั่นทำให้โอกาสที่ปีศาจแดงจะปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกไปยากลำบากมากกว่าเดิม เพราะตัวเขาต้องยอมรับการลดค่าเหนื่อยลงจำนวนมาก เจ้าของค่าตัว 80 ล้านปอนด์ไม่ได้มีความต้องการย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในเวลานี้ และเชื่อว่าโอกาสในฤดูกาลหน้าของเขาจะเพิ่มขึ้น เซนเตอร์ชาวผู้ดีลงเล่นในพรีเมียร์ลีกในฐานะตัวจริงเพียง 8 เกมในซีซั่นก่อน และลงสนามเป็นตัวสำรองถึง 15 หน หลังตกเป็นตัวสำรองของทั้งลิซันโดมาติเนส ราฟาเอลวาราน วิกตอร์ลินเดเลิฟ รวมถึงลุคชออีกด้วยนะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ 7 กรกฎาคม ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดมินกราบ สวัสดีครับ
I got a bottle of Grey Goose and ice cubes. Type of drink that'll put me in the right mood. 80 proof's gonna lower my IQ. And I've been the same way since high school.